ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมชายอาสายฟรีคนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับผมโห หวังว่า ท่านผู้ชมจะไม่หายไปไหนนะเพราะผมก่อนจะลงคลิปเนี่ยมันต้องมีเหตุการณ์สำคัญหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับผม อย่างแบบทำตัวแม็กหรือมีกิจกรรมมาหรืออะไรก็ตามนะครับผม เรียกได้ว่าผมนั้น เรียกว่าขี้เกียจก็ได้นะ <laughs> เราก็จะมาดูกันสิว่าอัปเดตเนี้ยมันมีอะไรนะแล้วผมก็จะแนะนำด้วยนะครับผมเรียกว่าคลิปนี้สาระรับไปแบบ ปัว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 เขาที่บ้องหูและสมองของท่านผู้ชมนะครับผม เรียกได้ว่าดูคลิปผมเนี่ย ต้องกดไลค์กดแชร์กดซับกันเลยทีเดียวนะ สำหรับ ตู้นี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่คุ้มนะกับการสุ่ม คือถ้าจะเอา สุ่มตัวไปสุ่มเกียร์ดีกว่าเกียร์8ดาวแบบดีอ่ะคือดีอ่ะ ดูเอาเอง นะครับผม แล้วก็ ที่ผมบอกว่าไม่คุ้มนะเพราะว่ากลางเดือนอ่ะมันจะมีแสงมืดมาครับผมเป็นแสงมืด comeback คือ คุณสามารถเอาตั๋ว ruby เฮียอะไรก็ได้อะของท่านผู้ชมอ่ะ คือเอาไปสุ่มอ่ะ ตัวแสงมืดอ่ะคุ้มกว่ากับตู้ไก่ทองนะครับผมคือเพราะดูตัวแม่งดิคือแบบบับเบิบเฮียอะไรมันโอ้โหปัญญาอ่อนนะคือแบบโคตรปัญญาอ่อนอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยคือเหมือนไอซ์แต่ว่าไอซ์เนี่ย มันไม่ใช่แสงมืดเนี่ย ไอ้เหี้ย ท่านผู้ชม คิดเอาทั้งเจมมืดหรือว่าอาดูบิสหรือเหี้ยอะไรถ้าอาดูบิสมาสุ่มไปเลย อาดูบิสบาวล็อกเจมมืด มีเหี้ยอะไรเอ็ดเวิร์ดนอสเปย์ หรือเหี้ยอะไรก็ตามเนี่ยท่านผู้ชมเอาไปสุ่มเนี่ย นะผมแม่งไม่คุ้มอ่ะ ผมมองไงก็ไม่คุ้มอ่ะ แม่งเอ้ย คือตัวแม่งแบบ ขาดอ่ะมันขาดอ่ะมันไม่ใช่แสงมืดด้วยซ้ำไปอ่ะ ผมความคิดของผมนะ อัปเดตเนี้ยผมบอกเลยว่า แซลลี่ดาวินชีเนี่ย ที่เป็นตู้ไม่ใช่ตู้เป็นกล่องโทเค็นเนี่ยผมบอกเลยว่าทำผมว้าวเหมือนกันนะแต่พอผมแบบอ่านดูเอ้ยแม่งไม่ใช่ก๊อป แม่งลำนำเย้ายวน <laughs> คือกูก็งง เฮียลำนำเย้ายวนเป็นไปได้ นะผม แล้วก็ อัปเดตนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่า มันไม่ค่อยแบบว้าวสักเท่าไหร่นะ เออ นอกจากเกียร์8ดาวอ่ะ เออ เกียร์8ดาวแม่งแบบ สุดยอดอ่ะ เออ แม่งสุดแบบสุดจริงๆอ่ะ ไม่ใช่เล่นๆนะ แต่ก็ นะ อัปเดตนี้ ถ้าให้ผมแนะนำว่าสุ่มไก่ทองบาวไก่ทองไหม อย่าสุ่ม นะครับผม ไม่แนะนำอย่างมากอ่ะ เออ คุณควรเอาตั๋วคุณอ่ะ ไปสุ่มอย่างอื่นดีกว่า เพราะว่ากลางเดือนอ่ะ ไปสุ่มกลางเดือน เออ ไปสุ่มกลางเดือน ไอแสงมืดอ่ะ กูพูดปนแบบรอบสองเลยนะ <laughs> คือมันดีอ่ะ นะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้า แบบช่องเนี้ย แม่งแบบ เออ ดีว่ะ ตรงสเปคกูเลย กดติดตามแบบย้ำ พาเพื่อนญาติพี่น้องคุณมากดติดตามเลย เออนะเล่นกันนะโห <laughs> กูพูดเลยโอ้โห แม่งอย่างกับเขาเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับผม มันก็ฮิตแหละ LINE Rangers อะ แต่ก็ ช่วยสนับสนุนพวกเรานะครับผมทำให้พวกเรานั้นฮอตฮิตไปมากที่สุดนะครับผม แล้วคนก็จะรู้จักเกมนี้ อย่างมากเลย เออ นะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับ คลิปนี้ มาที่ว่าเร็วต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ คลิปหน้าเนี่ย มีรีวิวริมูรุนะครับผม ฝากติดตามกันด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย